ผมบอกประเด็นอย่างนะคุณผู้ชมอยากจะมี การเงินที่มั่งคั่งนะ เข้าไปใน Google เข้าไปใน YouTube ช่องผมแล้วพิมพ์คำว่า การเงิน ถ้าคุณรู้จักระบบการใช้เงินนะเป็นนะ คุณรวย แล้วผมสอนแล้วด้วยฟรีเข้าไปดู นะ ระบบการใช้เงินอันเนี้ยผมสอนไปละ ฟรีว่าเราจะใช้ระบบการใช้เงินยังไงแล้วมันเพิ่มมูลค่าให้กับเงินเรา แต่ผมกำลังจะบอกว่าเราค้าขายอะไรแล้วรวยโดยที่แบบ ไม่มีความเสี่ยง คุณผู้ชมรู้แล้วผมจะพูดว่าอะไร ขายสกุลเงินไง ผมบอกตรงๆว่าถ้าวันนี้เรามีเงินเนี่ยเงินสดอยู่กับตัวนะ ก็ ถ้าเรามีเงินสดอยู่กับมือตอนเนี้ย จะไปจ่ายหนี้ก็ได้ จะไปซื้อของอะไรก็ได้ แสดงว่าเงินสดเนี่ยสำคัญ เรามีที่ดินที่นาที่ไร่มีตึกแถว ขายยาก เรามีรถ ขายขาดทุนแต่ไม่ใช่ปัญหามันยังขายได้เร็วกว่า อสังหาริมทรัพย์ รถนี่มันขายได้ง่ายอยู่ แต่ถ้ามีเงินสดถือแล้วเนี่ยแล้ว เราไม่ได้แค่เอาเงินไปซื้อของ แต่ให้เงินที่วางอยู่กับตัวในกระเป๋า แล้วรออีก7วันไม่เกิน10วัน แล้วเป็นแลก เป็นเงินนะ โดยกำไร30สตางค์นะขั้นต่ำ 10,000 เหรียญคุณผู้ชมจะได้ 3,000 บาท ผ่านไป3วัน7วัน10วัน คุณผู้ชมมีเงิน 3,000 บาท ใน 10,000 เหรียญ สกุลไหนก็ได้ มาเลเซียฮ่องกง นิวซีแลนด์ออสเตรเลียอะไรก็ได้แล้วแต่คุณผู้ชม นะแล้วก็คุณผู้ชมลองนึกดูว่านี่การถือเงินสดโดยที่หลังจาก3วัน7วัน10วัน มันเพิ่มมูลค่า เมื่อเราเอาไปแลกคืน นี่คือการซื้ออะไรที่กำไรที่สุดแล้วในชีวิต ไม่ต้องจ่ายค่าภาษีเพราะเงินของเรา เราไม่ได้ไปทำธุรกิจ หรือไปให้บริการ มันคือเงินของเราที่ไม่ได้อยู่ในธนาคารแต่อยู่ในกระเป๋าของเรา ที่อยู่ในกระเป๋าของเรา SRS บอกว่าสวัสดีค่ะคุณหมอแก้นดีใจจังที่ได้เข้ามาทันไลฟ์สด ค่ะ เห็นภาพไหมว่าคุณผู้ชมมีเงินเท่ากันเงินหนึ่งเงินนี้ แค่เอาไปซื้อของที่อยากจะซื้อเนาะ แค่เอาเงินที่ไปซื้อของที่อยากจะซื้อมันก็หมดไปแล้วก็ได้ของที่อยากจะได้ นะครับ แต่เราเปลี่ยนวิธีเราถือเงินสด แต่เราเพิ่มมูลค่า มีอย่างที่สองถ้าคุณผู้ชมเอาเงินจำนวนเท่ากัน ไปฝากในธนาคารในจำนวน3วัน7วัน10วัน ก็ยังอยู่เท่าเดิม 1,000,000%หรืออาจจะน้อยลงเล็กน้อย เพราะว่าเบิกไปใช้ อันดับแรกนะคุณผู้ชมมีเงิน10,000 เหรียญเท่ากัน10,000 เหรียญนั้นก็คือสมมุติ 100,000 บาท คุณผู้ชมเอาเงินไปซื้อของที่อยากจะได้ได้ของที่อยากได้แน่นอน นะครับ เงินสวีเดนกับเงินนอร์เวย์ไทย เงินนอร์เวย์ไทยไม่รับแลก คืออะไร เขาไม่เข้าใจนันทพัฒน์ เงิน สวีเดนนอร์เวย์ไม่มีมีแต่เงินยูโร เงินโครนเงินประเทศเขาใช่ไหม มันไม่มีไม่รับอ่ะมันมีเต็มไปหมดเลยนะครับยกเว้นเขาไม่มีเงินให้เรานะครับ แต่นี่คือแลกเงินอะไรก็ได้นะครับ อ่ะเมื่อกี้เรามีเงิน10,000 เหรียญเทียบเท่ากับ 100,000 บาท 100,000 บาทเราไปซื้อของเราได้ของ สมใจอยาก 100,000 บาทไปไว้ในธนาคารหลังจาก3วัน7วัน10วัน เงินเท่าเดิมหรือลดลง แต่ไอ้เงิน 100,000 บาทที่ไปซื้อของ ก็เหลือน้อยนิด ที่เหลือแต่ได้สมใจ แต่ถ้าคุณมีเงิน 100,000 บาทไปแลกเป็นสกุลเงินต่างประเทศได้10,000 เหรียญ ผ่านไป3วัน7วัน10วันระยะเวลาเท่ากันคือ3วัน7วัน10วัน เงิน10,000 เหรียญคุณแปลงสภาพกลับมาเป็นเงินไทยหรือเงินสกุลที่คุณไปแลกมา มันกลับมากำไร30สตางค์คุณได้มา 3,000 บาท ฉะนั้นเงิน10,000 เหรียญคุณนั้นคุณจะได้เงิน 103,000 บาท คุณเอาไปซื้อบำเรอชีวิตตัวเอง 100,000 บาทที่คุณอยากจะไปซื้อของก่อนหน้านี้ คุณรออีกแค่10วัน คุณเอาเงินไปซื้อในสิ่งที่คุณอยากจะได้ แต่คุณยังมีเงินกำไรอีก 3,000 บวกกับเงินที่เหลือที่คุณซื้อแล้วเหลือ3วิธีนี้คุณคิดว่าไหนฉลาด อะไรที่แยบยลที่สุดแล้วก็ดูดีที่สุด อย่างแรกมีเงินมา 100,000 บาทไปซื้อของที่อยากจะได้ชิ้นเดียวกัน ซื้อไปเลยเหลือเงินเท่าไหร่ไม่รู้ อย่างที่สองเอาเงิน 100,000 บาทนี่ระยะเวลา3วัน7วัน10วันนะ3วัน7วัน10วันเท่ากันเอาเงินไปฝากธนาคาร 100,000 บาทลดลงทันที แถมซ้ำไม่ได้ซื้อของด้วยเพราะว่ามีเหตุฉุกเฉินต้องใช้เงิน ไม่ได้ไปซื้อของที่สมใจอยาก อย่างที่3คุณเอาไปแลกเป็นสกุลเงินต่างประเทศได้10,000 เหรียญใน 100,000 บาท สกุลเงินไหนก็ได้สมมุติ คุณได้มา10,000 เหรียญ3 วัน 7 วัน 10 วันคุณได้มา30 สตางค์กำไรคุณได้ 3,000 บาท ถ้าว่าวิธีที่3ที่ผมสอนเนี่ยคุณได้ถึง 103,000 บาท แล้วคุณก็ไปปนเปื้อตัวเองไปซื้อของและยังมีเงินกำไรอีก 3,000 บวกกับเงินที่เหลือที่ซื้อ แค่นี้แหละผมอยากจะบอกว่าซื้อสินค้าที่มันทำกำไรที่ดีที่สุดในชีวิต แล้วเป็นการถือเงินสดคือโพเพทัสก็คือวิชาแลกเปลี่ยนเงินตราฝากเงินต่างประเทศ แต่นี่คือวิธีการที่3ที่ผมสอนฟรี แต่ถ้าคุณผู้ชมเรียนกับผมคุณจะไม่ได้เงิน30 สตางค์ คุณจะได้เงินถึง 10,000 บาทคือตั้งขั้นต่ำ1 บาทกำไรในระยะเวลาเท่ากัน3 วัน 7 วัน 10 วันคุณกำไรบาทหนึ่ง คุณได้10,000 บาทครับ คุณมากกำไรมากกว่า 3,000 ที่ผมบอกด้วย แล้ว10,000 บาทคุณกำไร10,000คุณเอาไปกินข้าวไปเลี้ยงลูกไปให้เงินพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือไปจ่ายค่าบ้านค่าไฟค่าน้ำค่าน้ำมัน ใน3 วัน 7 วัน 10 วัน ผมบอกฟรีแล้วนะอยากให้คุณผู้ชมเห็นคุณค่าของมันหรือถ้าอยากจะเรียนกับผม ก็ติดต่อมาผมยินดีสอนแล้ววิธีการเรียนง่ายเป็นตัวอักษร9 ขั้นตอนคุณผู้ชมเป็นทันทีแล้วถ้าไม่เข้าใจตรงไหนถามซ้ำได้ ติดต่อไลน์ดีโพเพทัส2021นะครับ ช่วงนี้ล็อกดาวน์อะไรนะลบไปแล้วนี่ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะรักทุกคนนะครับ บ๊ายบายครับ